คนที่เป็นสีขาว
ทรงทรงรุ่นไหนอะปัก
เราจะสังเกตว่าควายเนี่ย
ฟันน้ำนมเพศเมีย
เราเปิดฟันปุ๊บ เราจะเห็นฟันหน้าเฉพาะข้างล่าง
จูเนียร์
ปกติควายที่ฟันบนก็มี
อีหลาเดี๋ยวรุ่นเดียวกันบ่แต่แต่สีเผือก
ถ้าไม่มีแล้วมันจะเคี้ยวหญ้าได้อย่างไร
แหมจากสีเสียเชียไผ่ไม่แต่พี่น้องเมืองร้อยเอ็ดข่อยเลยบัดเนี่ย
ใช่ไหมครับมันต้องมีฟันอยู่ข้างในด้วย อันนี้เป็นส่วนสำคัญ
ครับผมวันนี้ควายเมืองร้อยเอ็ด
แต่ฟันล่าง นี่แหละครับเป็นตัวที่จะบ่งชี้ว่า
จัก จักตัวปากรุ่นนี่
ฟันของมันเนี่ย
สี่สิบกว่าตัว
บ่งชี้ว่าอายุมากน้อยแค่ไหน
ครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้
เขาถึงมีการประกวดควายและมีการแบ่งตามฟัน
รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์เพศเมียสูงไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับ
เนื่องจากว่า วันเกิดไม่ชัดเจน
สี่สิบกว่าตัวแล้วพร้อมเข้าสนามแล้วนะครับ
จะไม่เหมือนประกวดวัวบรามันประกวดวัวที่เป็นพันธุ์แท้เห็นไหมครับ
ชุดนั้นเตรียมทยอยเข้าแล้วนะครับกำลัง
อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าเวลาเขา
ครับข้อเตรียมฝากนะครับ
หมายเลขเนี่ย หมายเลขที่น้อยที่สุดคือตัวที่อายุน้อยที่สุดหมายเลขที่มากที่สุดก็คืออายุมากที่สุด นะ
ผม
วัวสี่ร้อยตัวเนี่ยหมายเลขจะไม่ซ้ำกัน
ทีมงาน
นะเขาจะเรียงตามตามอายุ
อาหมานได้ได้ที่สี่แล้วเมื่อนี้เนาะ
แต่ที่ในควายเนี่ยเนื่องจากว่า
ได้ไปแล้วหนึ่งตัวที่สี่นะครับ
วันเกิดอาจจะไม่ชัดเจนบางตัวนี่รู้จักเฉพาะประวัติพ่อ
อีหลาจูงเองเลยเมื่อนี้ <laughs>
พ่อปู่ย่าแต่แม่ไม่รู้
พร้อมแล้วนะครับพร้อมเข้ารุ่นต่อไป
เนี่ย มันก็เหมือนกับคนเนี่ย รู้แต่ประวัติพ่อไม่รู้ประวัติแม่